มาล่ำเลิกแล้วบานนี้ ขยะก็บ่เลิกไปน้ำพี่น้องเอ้ย โต๊ะตั้งเก้าอี้ก็โอ้ยยังกองอีเล่อยู่ บานนี้คนมาเก็บมากวาดก็มีสามสี่คนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้กำลังมีสองกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เรากำลังกวาดอยู่ จิตอาสาก็หายหนีหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> เหลือแต่คนหลงทางนี่แหละพี่น้อง กับพ่อใหญ่นี่สองสามคน ก็สิมาเก็บโต๊ะแน่เก็บเก้าอี้แน่พี่น้อง ว่านนี่ก็ม่วน แต่ว่าคนหลงทางก็ม่วนน้ำเขาบ่ได้ดอกกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันจะเต้นยาวใส่หางเครื่องมารับเนี่ยก็บ่คือพี่น้อง นี่ครับผมโต๊ะติกันยังบ่ได้เก็บถิ่มมาลากจากใจกันอยู่พี่น้องเอ้ยก็เก็บกู้เป็นบางส่วนไปแล้วล่ะ อันนี้ก็ ที่เห็นกองทรายเป็นกองเป็นกองก็คือพระเจดีย์ประกวดกัน สิบหกหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยมันก็ยังหลงเหลืออยู่ ฝนก็บ่ค่อยดีปานใดปีนี้ก็เลยบ่ได้ตกสะลงแต่ปกติกันฝนดีๆก็อาจจะพังลงหมดแล้วล่ะพี่น้อง ไผลงซอยล่ะหั่น ห่วย มันซ่าแล้วลงผู้เดียว ก็เอาสลิงมาสองคันเนาะจังซี่นั่นเนาะ
อืมแบบนี้เนาะเดี๋ยวมันเป็นโชว์กันเรียวก่อน
อันของไผอยู่หั่นของน้าปอกมีบ่สลิงอยู่หั่น
มี
โอ้ยเฮ็ดไปทั่วแล้วซุ่มกินนี่เนาะ เออกินแล้วก็เฮ็ดเนี่ยนะยัดสิ กวางอันนี้ไว้เลยมันนี่ป้า เนี่ยเขาก็เนี่ยล่ะ อยู่ศาลาน้อยไปยังไงศาลาน้อย ยังยังแน่พุ่น
ไว้
เปิดบ่พ้นซ้ำบ่
เห็นพวกการเกี่ยวซึ่งบ่นำกิน
มีหางานอีหยังเพิ่นอีกซ้ำ
ปฏิบัติธรรม
อืม
ปฏิบัติธรรมสัญจร
เออ
โอ้
งานบ่ติ
งานสัตว์ ตายแล้วกาเขา
เออ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปเก็บ เศษลูกเหล้าลูกเบียร์ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอยู่หน้าพระใหญ่ครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คนหลงทางสามกะอีนะครับ